ขี้โม้อ่ะหนู ไอ้ย
เนี่ยตัวกูแม่งสีเดียวกับท้องทะเลเลยสัตว์
ไอ้ยี่กลับบ้านเกิดไอ้ยี่กลับบ้านเกิด
โย
แม่งมีแต่คนไม่เต็มพี่ นี่เจอกูสไปเดอร์แมน
ออกยังอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเปิดประตูให้แม่ก่อนนะ
ได้
หลบให้ไก่
ลุมพี่ไก่ก็ต้อง free for all ดิ
อีพอแล้วลงให้ไก่
free for all แล้วไทม์ซะแบบทำปกติมันแล้วกันไม่ต้องกันมาก
ตัวเองก็รู้นะพี่เล่นตัวไหนคือพี่ก็ได้ทุกตัวแค่นั้นแหละ
เอาเฮ้ยมาตอนไหนอ่ะเฮ้ย
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
ครับพี่ได้นะครับ
ไอ้ช่วยกูดิเอาเฮ้ยช่วยกูดิ
กูโดนลุมกูโดนลุม
เอาผัดกันผัดกันผัดกัน skill หมด skill หมดแล้วออก
โอ้
skill หมดแล้วออก skill หมดแล้วออกอุ้ย
ยอะไรน้องอะไรน้องโอ้ย มันมีเป็นนะ
หมดแล้วออก
โอ้ยแย่ละ
ก็มีอยู่แค่สี่ skill ไม่เยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะ
อุ้ย ต่อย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 เออสวยสวยสวย
โอ้ย แย่ละโดนลุมกูโดนเกียน
ไอ้ยี่แล้วไข่ไม่ไปหมุนนะอยู่ตรงนู้นไม่ได้ใช่เวลาเลยเนี่ย
เอาแต่อี ไปแล้วจ้า
ใครเป็นใครวะเนี่ย
เอ้ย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 
เฮ้ย what the fuck bro
เอ้ยนั่นแหละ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 ทำดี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 
โอ้ย
เขาหลอกเขาหลอกผัดกันผัดกันผัดกันสวยเขาสวย
โอ้ let's go let's go
อุ้ยอุ้
อุ้ยไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งได้แค่นี้เหรอ
ย นี่ขนาดยืนนิ่งๆน็อกเนี่ย
เนี่ยวะเนี่ยวะคนที่ชนะ1-4ไหนวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เว้ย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 
โอ้ยอย่าเพิ่ง
เอาเร็วเร็วเร็วเลย เอออย่าเขาพักอย่าเขาพัก
มีไอเฟรมด้วยเหรอ
เอ้ ย
ตาย
ไม่ได้เก่ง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 
ไม่ได้เก่ง
อุ้ยโอ้โหจำไม่ได้ด้วย
นี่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 
มึงจำอะไรกัน
เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว
ไม่บอกจะไหม
โอ้เฮ้ยเขาได้เร็วจัง
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
เฮ้ยระวังระวังระวังตีเขาด้วยระวังตีเขาด้วย
มาดิครับ อาตีผมไม่มีครับน้อง
ชิบหายแล้ว ไอ้ใหญ่หลบหลบหลบโอ้
เข้าไปพอดี
อะไรนะโอ้พูดอะไรนะโอ้
เห็นตายเลย เห็นตายเลย
เฮ้ยเอามัน
เย้ยมันเข้ามาโดนทำไมวะ
โอ้ยอะไรเลย
ไม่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 ได้เก่ง
Let's go
ทำแน่นๆ
ไม่ได้เก่ง ไปไหนละไปไหนละ
เกิดดิพี่
เย้ โอ้โห
เย็นน้องแต่เย็นน้อง
ดิทำให้เขานิ่งๆดิทำให้เขาอยู่นิ่งๆดิ
บอกยาก
เรียบร้อยโดนไปหนึ่ง
ไม่รอดตัว
ว่าแล้วไอ้ที่นี่ต้องทำ
ตัวนะไอ้หนู เวลาแล้วไม่ได้ลงพิกัดต่อไป
นี่ต้องบักเลยสัส
ไม่ได้ลงพิกัดต่อไป
นี่ไงนี่ไง
ไอ้หนู
รู้แม่งกะหรี่หายเลยโดนแน่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแน่
เอ้า
แล้วกูเลือกทีมด้วยไงแล้วกูเลือกทีมด้วย
อุ้ย เอาทำไมพี่คนเดียววะ ทำไมพี่คนเดียววะ
ก็ damage น้ำมาครับน้องไม่ไหวเลย
อ่ะแอกละแอกละแอกละ
ไม่ไหวเลย
เออ
แอกละ
ไม่ไหวเลยครับน้อง
เขาคนเก่ง
โคตรเก่งครับโคตรเก่ง
เรื่องนี้มันอยู่ในสายเลือดนะครับน้องกินเริ่มมาก็มีคำว่าชนะไม่มีคำว่าแพ้
หมายถึงความเฮี้ยก็ใช่อยู่
จริงจริงอันนี้จริงเลยรู้แม่ง
ไอ้เหี้ย
มันเลือกแล้วเหรอ
ไอ้โง่นี่ AFK ยังโดน
ไอ้น้องแล้วจะที่เผลอเหรอ
แบบไม่แคบเลยไม่มันเลยอยากได้แบบแคบ
แบบเมื่อกี้เหรอโอ้โห
โอ้
ไอ้นี่เงียบแล้วนี่เงียบแล้วนี่เงียบแล้วดูดิดูมันเงียบแล้ว
เฮียอะไรไม่พาหรอก ทำนิ่งทำขึมไม่เฮียขึมไม่แต่ทำขึม
แหวะ
ดูเขาเล็งผมดูเขาเล็งดูเขาเล็ง สังคมแม่งไม่มีหรอกพี่น้องอ่ะ
ลงไปก็ส่งของมันเรียนมาดิ
ผมช่วยพี่มาทั้งชีวิตอ่ะดูพี่ทำกับผม
ลงไปก็ส่งของมันเรียนดิน้อง
เย้
เฮ้ยมันเปิดพลังเลยดีๆไม่โดน
แตะ
อืม โอ้ยไอ้มาร์คอย่าเพิ่งเอาน้องรักสวยงาม
เว้ย
เอ้ย
เอ้าเฮ้ยมันโดนขัดคอมโบนี่ว่ะ
เว้ย ก็แดม
มึงมาหากูได้ไงวะ
ตาไม่เก่งเกมไปกิ้งเลย
อุ้ยพี่ไก่โทษทีพี่
เราไม่เก็บเลยที่มึงพลาดกูก่อนเลยท้อไอ้มาร์ค โอ้ยแปลงร่างแล้ว
แปลงร่างสองคนเลยโคตรส้นตีนเลย
ขอให้โชคดีนะครับสุดหล่อ ไอ้บ้า
เฮ้ย อ่า เออตลอดเกมเลย
เก็บไว้คนที่ใช่ของเพื่อน
ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่เท่าไหร่ครับ
โอ้มันต่อยพี่มันต่อยโดนมันไม่ต่อยคนอื่นมันต่อย สวัสดีครับน้อง
ปากคม
ได้เลยครับต่อยคมๆได้เลยครับน้อง
บอยปัญญาอ่อน
เฮ้ย อุ้ยโดน
เฮ้ย เฮ้ยเมมไปเปล่าพี่
โอ้ไปไหนครับน้อง
ขอนะครับน้องขอนะครับน้อง
อุ้ยชิบหายละ
เฮ้ยอะไรเนี่ย ไป
ยาฮู
เจียมีเงินไปเปล่าไม่รู้
อะไรเนี่ย กบ Roblox
โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยมไงน้อง
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเป็นทีมเป็นทีมเป็นทีม
ยาฮูอุ้ยมันจับไปโดนอ้าวโดนสวย
ไอ้จังไรจังไร ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
โดนได้ไงเนี่ย
ไม่เคยช่วยแกหรอกไม่เคยช่วยแกหรอก
กูโดดขึ้นไปมันสวยแต่กูโดนตีอ่ะ What the fuck
ไม่เคยช่วยแกหรอกนะน้อง
fucker
อุ้ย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 อ้า
ไม่ได้เก่งนะไม่ได้เก่ง แม่งเลยมึงอยู่ไหนวะเชี่ยมีบาปัญญาอ่อนนะ
อยู่นี่ครับน้องเอาสติกูไปแดก
ปาดคมไหมอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าไงน้อง
เหี้ยมันนานเกินบางทีอะ
นี่เฮ้ยเฮ้ยมันหลุดวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เจอน้องแย่น้องต่อยพี่ไปไหนครับน้องเจอน้องแย่พี่ต่อยนะน้อง
เชี่ยทำไม ตีไม่ได้เลยวะไอ้สัส
นี่ไงติดสตีนกูไป
skill แม่งมีเชี่ยอะไรนะตีไม่โดนเลยวะ
ไอ้ไอ้จิมาแล้วไอ้
สวัสดีครับน้อง พี่มาช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ยเหี้ยหูเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
น้องรัก พี่มาช่วยแล้วน้องรักเฮ้ยอย่าพึ่ง
ไปไหน
สวยครับหนู มึงเอาไอ้เชี่ยพี่ไก่เนี่ยไม่ไหวละ
ไม่ได้เก่งยังไม่ได้เก่
เจอน้องแย่พี่หน่อยนะน้องเจอน้องแย่พี่หน่อยนะน้องเอาดีครับดู
ง เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไรพี่ ตาย
นี่กูโดนมันเซกตูด โอ๊กไอ้ใช่โอ๊กดีกว่าไหมเรามาดูมันเซกนะน้อง
บอลเก่งใหญ่เลย ไอ้เกิดข้าวน้อง ไม่ใช่หรอละไม่ใช่หรอละ เปิดครับน้องเอาส้นตีนกูไปแดก
นี่ไงโด น
นี่ไง
ขอหน่อยไอ้น้อง
ไอ้ยังไม่ไปเอาพี่ไก่วะกูแค้นไก่นุ๊กสองคนเนี่ย แกแค้นกูเนี่ยโมก
เอ อ
พี่ไก่มึงมาขวางพี่ไก่อะไอ้เหี้ย
ขอโทษนะน้อง
มึงขวางไอ้เหี้ยมึงอะเข้ามาหากูไอ้โอ๊กอย่า มาทำเหลี่ยม
เอาตามพี่อะครับน้องไหวเหรอ
ถ้ามี skill ก็ไหวหรอกพี่
ไหวเหรอ
skill ไม่มีอะดิ
ได้เลยครับน้อง
ไอ้หนูโย่ไอ้หนูกลัวหนู กูไม่ใช่หนูไอ้สัตว์ กูไม่ตายอะไรโง่
อะไรวะ มันขาว มัน
นี่ไง นี่ไงหนีเลย
ออกเกมไปเลย
เอาออกจริง
ไม่ได้เก่ง นี่เราออกไปสองเลยเหรอคืออะไรวะอะไรคือออกไปสองอะ
สู้ไม่ได้ก็หนีแล้วไอ้น้องไปแล้ว